เขาจะกลับมาไหมอ่ะวันนี้อาจารย์แม่นะคะเข้ามาใน topic หัวข้อเด็ดโดนใจที่ลูกดวงถามเข้ามาเยอะถามเข้ามาทุกวันเลยนะคะเวลาเข้ามาปรึกษาดวงกับอาจารย์แม่นะคะว่า คนเก่าๆเนี่ยนะคะที่เลิกกันไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่เขาจะกลับมาไหมนะคะแฟนมีโอกาสที่จะกลับมาหรือเปล่า ถ้าเราไม่ทักไปเขาจะมาง้อเราบ้างไหมหรือเราจะต้องไปง้อเขาฝ่ายเดียวโน่นนี่นั่นนะคะลูกๆนะเอาละเดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะมา แรนดอมไพ่นะคะมาดูว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะสำหรับคนที่อ่ะเพิ่งจบความสัมพันธ์นะคะหรือทะเลาะมีปัญหากันนะคะเรามาแรนดอมไพ่กันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะลูกๆก็เป็นการทำนายไพ่โดยภาพรวมไม่อาจตรงกับทุกคนได้ดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีก็อย่าคิดมากนะคะลูกๆนะอืมฝากกดใจกดแชร์กดนะคะ รับคำทำนายถ้าเป็นพลังงานดีๆนะคะลูกๆใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทัก กดลิงก์ได้ที่หน้าไบโอทักไลน์ไปจองคิวกันได้นะคะเปิดรับดูดวงทุกวันนะคะลูกๆนะ มาดูกันนะคะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง อ๋อไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่พลังงานที่ดีนะเป็นการหวนกลับของคนรักเก่าแฟนเก่าหรือคนที่มีปัญหากันเป็นการหวนกลับหวนคืนยังมีเยื่อใยยังมีความผูกพันนะคะลูกๆถึงแม้ตอนนี้ลูกๆเองเนี่ยจะเครียดจะเป็นทุกข์นะคะแหม่มโพธิ์ดำกับสิบโพธิ์ดำเนี่ยอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันความรู้สึกตอนนี้นะคะเบื่อเซ็งนะคะแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ยังคงมีความรักมีความรู้สึกดีๆนะคะอาจจะเป็นปัญหาขัดแย้งกันนะคะไม่เข้าใจกันนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้ดูว่าอาจจะเบรกความสัมพันธ์หรือเป็นช่วงพักความสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมมีแนวโน้มนะคะที่จะกลับมานะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะอืม ไพ่อยากบอกอะไรนะคะในช่วงนี้นะคะไพ่ชุดนี้ก็จะเป็นไพ่ชุดสายมูนะคะลูกๆนะ อ่ะมาดูกันนะคะ คำแนะนำช่วงนี้ก็ไปทำบุญไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะลูกๆนะอ่าและจะสุขสมหวังสำเร็จนะคะในสิ่งที่ปรารถนานะคะ อ่าไปกราบสักการะขอพรทำบุญถวายสังฆทานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาจะปกปักรักษาอำนวยพรอำนวยชัยให้มีแต่เรื่องดีๆข่าวดีๆนะคะใครที่ คนรักของใครก็ตามนะคะที่ทะเลาะมีปัญหากันนะคะที่แยกทางกันมีสิทธิ์กลับมานะคะลูกๆนะแล้วพบกับอาจารย์แม่ในคลิปถัดไปลูกๆสวัสดีค่ะ